ก็จุดเปลี่ยนที่ว่าที่ว่าเปลี่ยนจริงๆ และทุกคนต้องยอมรับจริงๆ เพราะว่าปล่อยเพลงพักก่อนค่ะ เป็นแบบ first debut song เป็นเพลงนั้นเป็นเพลงแรก ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นซูเปอร์ติ่ง บี ที เอส ตั้งแต่มต้นมหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เขาคือคนที่เพลง Hello Bitches ของเขาอะคือเพลงที่หนูเต้น cover dance แล้วชนะที่หนึ่งตอนที่หนูอยู่สมัยมัธยม แล้วหนูได้ไปเจอเขาจาก Coachella ที่แบบไปซ้อมแล้วหนูตบหน้าตัวเองเป็นพันๆรอบแล้วกับการที่เติบโตมาในฐานะมิลลิแน่นอนหนูอยากมี world tour เป็นของตัวเองเป็น solo concert world tour ของตัวเอง แล้วก็ไปมีเสื้อมีเสื้อแบบมีเสื้อ world tour อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขียนชื่อประเทศอะไรเงี้ยสวัสดีค่ะ ELLE Thailand มิลลิเองนะคะ วันนี้มิลลิมาถ่ายปกเดือนกันยายนกับ Louis Vuitton ค่ะ และตอนนี้ก็อยู่ในช่วง Ask Me Anything with MILLI ค่ะ เรียนให้จบค่ะ ซึ่งจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ฮ่าจบคณะ Music Entrepreneurship ค่ะ ก็คิดว่าปีนี้ทำอัลบั้มซึ่งก็กำลังทำอยู่ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ก็ก็รุดหน้าอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ คือพอพอจบแล้วอ่ะมันเราเป็น fully artist เราก็ทำอะไรก็ได้แล้วค่ะ แล้วหนูก็ได้ทำอะไรก็ได้อย่างที่ตัวเองได้ทำจริงๆ อยากจะทำ โอ้โห turning point ในชีวิตมิลลิมีเยอะมากจนนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ก็จุดเปลี่ยนที่ว่าที่ว่าเปลี่ยนจริงๆ และทุกคนต้องยอมรับจริงๆ เพราะว่าปล่อยเพลงพักก่อนค่ะ เป็นแบบ first debut song เป็นเพลงนั้นเป็นเพลงแรก แล้วก็มีทั้งกระแสในหลาย ๆ ด้านนะคะ แล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักมิลลิอย่างเป็นทางการในฐานะมิลลิจากค่าย YUPP ด้วยค่ะ ตอนนี้เพลงพักก่อน เก้าสิบห้า ล้านวิวแล้วค่ะ จองกุ๊กค่ะหนึ่งเลย จองกุ๊กแน่นอนค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับเพลง Mirror Mirror เขาไม่ได้พูดนะคะ แต่ว่าเขาแค่เปิดฟังอยู่ใน ไอ จี Story เฉยๆเพราะเขาร้องไห้ค่ะกรี๊ดบ้านกรี๊ดกรี๊ดแตกเลย ตอนนั้นอยู่ ตอนนั้นไม่ได้อยู่ไทยด้วย ตอนนี้อยู่ที่อเมริกา แล้วเราก็กรี๊ดแล้วก็ไลฟ์กับแฟนคลับ แล้วก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นซูเปอร์ติ่ง บี ที เอส ตั้งแต่มต้นมหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้าง complete ค่ะ ก็บอกกับตัวเองว่าตายไม่ได้แล้ว เพราะว่าเสียงหนูเข้าไปอยู่ในหูเขาแล้วค่ะ ที่สองก็คือค่าย eighty-eight Rising ค่ะ ที่แบบว่าติดต่อมิลลิมาเพื่อที่จะทำงานหรือว่ามีโปรเจกต์ร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลิศอะมันแบบว่าเฮ้ย eighty-eight อะแล้วหนูก็ร้องไห้เลยกลางร้านอาหารญี่ปุ่นแบบหนูฟังศิลปินแทบจะทุกคนในในในค่าย eighty-eight เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเขาก็ติดต่อมาอยากร่วมงานด้วยจากผลงานของเราหนูก็ดีใจมากๆค่ะ จริงชอบ Rich Brian หนูติดตาม Rich Brian มาที่สุดเลยคนแรก ตั้งแต่แบบ Dat Stick เลย เพราะว่าเขาเป็นแรปเปอร์ที่เท่มากอะไรเงี้ยเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ โอ้โหจ้าตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ส่งมีมให้ดูกันโอ้ดีใจอะ ใช่ค่ะ ก็คือคนที่สามคนสุดท้ายก็คือ CL ค่ะ เพราะว่าเขาคือคนที่เพลง Hello Bitches ของเขาอะคือเพลงที่หนูเต้น cover dance แล้วชนะที่หนึ่งตอนที่หนูอยู่สมัยมัธยม แล้วหนูได้ไปเจอเขาจากเอ่อ Coachella ที่แบบไปซ้อมแล้วเขาจำหนูได้อะเขาแบบเขาเขาเขาแบบมันจะมีซีนหนึ่งใน documentary ของหนูที่เขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็กอดหนูแล้วเหมือนว่าเขา bye bye ทุกคนเขาก็ bye bye เฉยแต่เขาเดินมากอดหนู แล้วเขาแบบ เย่ bye bye แล้วหนูก็อย่างเงี้ย แล้วก็ร้องร้องไห้ มันหลายคนมากๆเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นซีนที่ที่เห็นภาพชัดที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแบบหนูตบหน้าตัวเองเป็นพันๆรอบแล้วกับการที่เติบโตมาในฐานะมิลลิตรงนี้ เพราะว่าทุกๆคนเป็นเป็นเหมือน task ใหม่ๆ เป็นเหมือน experience ใหม่ๆที่ที่หนูได้เจอ ซึ่งหนูไม่เคยคาดหวังว่าชีวิตนี้จะได้รู้จักกับเขาหรือแบบได้สนิทสนมหรือเป็นเพื่อนกันหรือคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอบมันจะดู cliché ไปนะ แต่ว่ามันคือ มันคือแฟนคลับนั่นเองนะคะอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่ามามาพิจารณาจริง ๆ แล้วก็ก็ก็คืออย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ หนูจะเรียกแฟนคลับตัวเองว่า Burble มันมาจากคำว่า Burble ที่หนูชอบพูดกับเขาก็คือ Burble เนี่ยแปลว่า love you ซึ่ง Burble เนี่ยมาจาก people ที่หนู Burble อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าในชีวิตไม่คิดว่าจะมีใครสามารถมอบความรักให้เราที่เป็น unconditional love นอกจากนอกจาก family แล้วใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาเขามอบให้เราโดยที่เขาไม่สนว่าเราเป็นอะไรด้วยซ้ำเขาคาดหวังกับหนูจนเขาเลิกคาดหวังแล้วเพราะเขาไม่รู้ว่าหนูจะทำอะไรกันแน่ แต่เขาก็ยังเตรียมพร้อมเตรียมใจที่จะสนับสนุนแล้วก็ภูมิใจในตัวหนูอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันเขาให้ทั้งคำแนะนำแล้วก็ตักเตือน ทั้งติแล้วก็ชม แล้วก็จับมือหนูอยู่ข้างๆหนูตลอดเลยแบบเขาเห็นหนูตั้งแต่หนูอยู่มัธยมจนตอนนี้หนูจบมหาวิทยาลัยแล้วค่ะเขารู้สึกเหมือนเขาเลี้ยงหนูมาหนูก็รู้สึกเหมือนแบบเขาก็โตไปพร้อมกับหนูด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยหนูก็เลยเขาน่าจะเป็นทุกอย่างของของตรงนี้มั้งถ้าไม่มีถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีมิลลิเหมือนกันค่ะหนูจะฟุ้งเฟ้อไปก่อนนะคะ <laughs> ฟุ้งเฟ้อไปก่อนเอ่อแน่นอนหนูอยากมี world tour เป็นของตัวเองเป็นโซโล่คอนเสิร์ต world tour ของตัวเองแล้วก็ไปมีเสื้อมีเสื้อแบบมีเสื้อ world tour อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขียนชื่อประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คงอยากกลับไปที่เวที festival ใหญ่ๆ ในฐานะที่เป็นชื่อของตัวเองอยู่ในนั้นในโปสเตอร์อะไรเงี้ยค่ะแค่เป็นชื่อเล็กๆในนั้นก็พอแล้วค่ะไม่ต้องเป็น headline ก็ได้เป็นได้ก็เป็นค่ะ <laughs> เราทำไปก่อนค่ะการถ่ายปกวันนี้นะคะเป็นวันที่หนูรู้สึกว่าหนูดีใจเพราะว่าหนูออกกำลังกายหลายกีฬามากๆแล้ววันนี้เราได้ใช้ศักยภาพในทุกๆกีฬาที่มิลลิเคยเล่นมิลลิเล่น wakeboard มิลลิเล่นเอ่อมิลลิต่อยมวยใช่ไหมคะแล้วมิลลิก็เล่น เอ่อ bouldering ปีนผาด้วย แล้วมิลลิก็เข้ายิมด้วย วันนี้ก็ได้เห็นการทรงตัว การดึงข้อ pull up การเกร็งทุกอย่างแล้วนี่ happy มากเลยค่ะ แบบว่า อ๋อ pole dance ด้วย มิลลิเล่น pole dance ด้วย แล้วก็ดีมากเลย เพราะว่าเจ้าของ pole dance ที่เรายืมในวันนี้ก็คือคุณครูของหนูเองนั่นเองค่ะ ใช่ ก็เลยสนุกมากๆเลยค่ะ ที่ได้ใช้กำลัง เพราะว่าชอบใช้กำลังค่ะ ชอบลุคสีฟ้านะคะ ที่หนูปีนห้อยบาร์ลงมา ใช่ค่ะ คือเข้ามาแล้วรู้ว่าวันนี้จะต้องห้อยโหน แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าลุคนั้นออกมาเท่มากๆเลย แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำด้วยนั่นก็คือการแปลงร่างเป็นริงนะคะ ก็สนุกมากเลยใช่ แล้วก็สวย มันแบบ silhouette สวย หนูรู้สึกว่าหนูใส่อะไรแบบนั้นน่ารักดีค่ะ ก็ผลงานในปีนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเพลงเดี่ยวของตัวเองบ้าง เพลง feat ของตัวเองบ้าง แต่หลักๆเนี่ยเดบิวต์ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปแล้วนะคะ ชื่อว่า Dream Girls นั่นเองนะคะ กับคุณฟาวฟ้าและคุณกาวชานีนะคะ ก็มีเพลงปล่อยไปแล้วทั้งหมด สาม เพลง ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ รวมถึงปก ELLE Thailand เดือนกันยายนจากมิลลิด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย